ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปก่อนๆนะครับได้ลงข้อมูลบนไปให้นะข้อมูลบนนะครับก็คือ ตัวที่คัดออกมานะครับ ซึ่งหลักหน่วยบนเรามันมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้ว่า ถ้าจะเอาตัวชนมันก็เป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้พี่น้องต้องพิจารณานะ ตัวชนก็คือศูนย์กับหนึ่ง ถ้าศูนย์มันมีเจ็ดศูนย์นะครับ จริงๆมันก็มีทุกศูนย์นั่นแหละ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะ แต่ถ้าถ้าเราเอาตามแต้มแต้มมันก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะแต้ม วันเมื่อกี้ของเราก็ผ่านนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ยก ยกออกมานะผมผมตัดไว้ประมาณนี้นะตัวเลขที่จะว่า คัดออกมาให้นะครับจากตัวเลขทั้งหมดนะให้แคปหน้าจออันนี้จากตัวเลขทั้งหมดนะ แต่ตัวที่ผมคัดออกมาให้ก็คือ เจ็ดแต้ม แปดแต้มอย่างเงี้ยเจ็ดแต้ม นะแปดแต้มเก้าแต้มอะไรพวกนี้นะครับ อ่า มาดูนะครับ เป็น เดี๋ยวนะ ขออนุญาตลงตัวนี้ให้ก่อนงวดที่แล้วมันมันมันผิดนะวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับ วิ่งสามแต่สามไม่มานะครับวิ่งสามแต่สามไม่มาอันนี้เราจะเอามาประกอบ นะครับ อาจจะมางวดนี้หรือว่าอาจจะหลุดต่อนะอันนี้วิ่งสามงวดก่อนหลุดนะครับ วันนี้ ตัวเลขที่ออกก็คือ ขออนุญาตเขียนต่อตรงนี้เลยนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่ เลขล่างห้า สี่ อ่า เลขล่างห้า สี่อ่าตำแหน่งที่เราใช้ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้เพราะนั้นได้เลขตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวมันบังแสงนะ มันได้เลขตัวเดิมนะครับเพราะว่าแสนบวกสิบล่าง ครับเอาแสนบวกสิบล่าง มันสลับกันมาแล้วงวดเมื่อกี้มันหลุดนะมันแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามไม่มาเลยนะครับมาเป็นสี่ บนสี่ล่างแล้วก็เป็นห้าอะไรพวกนี้ วันนี้นะแปดบวกห้าเหมือนเดิมนะ วิ่งสาม นะครับตัววิ่ง วิ่งตัวเดียวบนล่างก็คือเลขสามนะ อ่าอันนี้ให้ดูเฉยๆมาดูนะครับจะให้ดูหลักหน่วย นะ อ่า อันนี้นะเป็นหลัก หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับหลักหน่วยบนตัวเดียว มันจะมาไม่มานั้น ไม่มีใครรู้นะครับ มาไม่มาไม่มีใครรู้แต่ว่าจะทำให้ดูนะครับ ขออนุญาตใช้ปากกาแดงเนาะ ก็คือนะครับ แปด เจ็ดเจ็ดหก นะ แปด บวกเจ็ด เป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สอง ไปบวกหก ตัวเดียวนะครับวิ่งแปด วิ่งแปด นะครับออกที่แปดสี่สาม ตำแหน่งที่ใช้ก็คือตัวนี้ แล้วก็ หก คงที่นะครับเป็นเลขหกคงที่ก็คือ แปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหกคงที่นะแปดเจ็ดเจ็ด แล้วก็หก มันได้แปดวิ่งแปดตัวเดียวมันมาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อไป หกเก้าเก้า หกเก้าเก้าหก เก้าบวกหกอ่าหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่มานะศูนย์ไม่มาอันนี้ ก็คือ ที่มาทำ ทำให้ดูก็คือมันไม่ได้อ่าเข้าให้ตลอดนะครับมันไม่ได้เข้าให้ตลอดเอาไว้อ่าเอาไว้เตือนสตินะครับ อ่ะ หลังจากที่มันหลุดแล้วนะครับงวดต่อไปเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดหกนะหกคงที่นะครับหกเป็นเลขคงที่ อ่าเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกได้เลขหก หกบวกเจ็ด เท่ากับสิบสาม สามบวกหกเราได้เลขเก้านะบวกดูนะครับมันได้เลขเก้า ออกที่สองศูนย์เก้านะครับ เลขเก้ามันมาที่ หลักหน่วย นะแต่งวดแรกนี่ เขาอยู่ที่หลักร้อยนะ ต่อไปนะครับ สามศูนย์ศูนย์ นะ สามศูนย์ศูนย์หกบวกกันนะครับสามบวกศูนย์ได้ศูนย์อ่าสามบวกศูนย์ได้สาม อ่าบวกศูนย์อีกก็คงได้เลขสามเอาสามไปบวกหกเท่ากับเลขเก้า นะครับเราได้เลขเก้าวิ่งเก้า ออกที่เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเก้ามาที่หลักหน่วยนะ ต่อไปนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกบวกกันนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเท่ากับเลขสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ นะครับออกที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะผมวงศูนย์ที่หลักหน่วยแล้วกันนะครับศูนย์ที่หลักหน่วยเนาะ ต่อไปนะครับห้าแปดแปด ห้าบวกแปดบวกแปดบวกหกคงที่นะครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามได้เลขสาม สาม ไปบวกแปด เท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เลขเจ็ด ออกที่ สามเจ็ดเจ็ดนะครับ สามเจ็ดเจ็ด เลขเจ็ดนะ อันนี้ผมวงไว้ที่หลักหน่วยนะแต่ ถ้าตามหลักมันเก้าก็หลักหน่วยอยู่แล้วแต่ศูนย์วันนี้มันเป็นเลขเบิ้ลไง อาจจะเป็นสิบหน่วยก็ได้นะครับ แล้วก็เจ็ดเหมือนกันอาจจะเป็นสิบหน่วยก็ได้นะ ต่อไปนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่ง บวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ ออกที่ แปด เก้า สี่นะครับเลขสี่ก็ยังคงเป็นที่หลักหน่วยเนาะ วันนี้นะครับ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด แปด หกอ่ะบวกกันนะครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าไปบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหก วันนี้เราได้เลขสาม นะได้เลขสาม ซึ่งเลขสาม นะมันไปตรงกับ เลขวิ่งตัวเดียว นะครับไปตรงกับเลขวิ่งตัวเดียว ที่ว่ามันหลุดไปที่ผมให้ดูนะครับ อืม ตัวนี้ เป็นวิ่งตัวเดียวบนล่างแล้วงวดก่อนมันหลุด นะงวดนี้มันจะกลับมาเดินอีกไหมมันได้วิ่งสาม นะเราพยายามหาตัวชนให้มันเยอะที่สุดเนาะ มันได้เลขสาม เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไอ้เจ้าตัว ที่ติดสามหลักหน่วยนี่นะครับมันจะมาไม่มาไม่มีใครรู้นะอันนี้ ยังไม่ฟันธงนะครับแต่ว่า สามหลักหน่วยก่อนนะสามหลักหน่วยก่อน นะครับ สามหลักหน่วยปุ๊บ แต่พี่น้องเห็นว่า ไอ้ศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งมันชนที่หลักหน่วยเหมือนกันนะแต่ว่าสามบางทีตัวชนมันอาจจะไม่มานะครับ คือ งวดนี้ ผมบอกตรงๆว่าการตัดนั้น มันก็ตัดยากพอสมควรนะครับกลัวมันหลุดเหมือนกันนะ กลัวหลุดเหมือนกัน ก็เลยมาทำให้พี่น้องดูแบบนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะมาดูอีกสูตรหนึ่ง ก็คือนะครับ เราจะใช้นี่แหละที่ผมเขียนไว้ใกล้ๆกันนั่นแหละ ไอหนึ่งสามเก้านี่เป็นคอหนึ่งมั้ง อ่าเป็นครั้งที่หนึ่งมั้ง นะเราจะใช้สองตัวนี้ เอาสามนะครับสามบวกหก ได้เก้า เก้าลบหนึ่ง ได้เก้ากับแปดนะได้เก้ากับแปดนะครับถ้าพูดถึงนะได้เก้ากับแปด เลขเลขไอ้ตัวเนี้ยเราได้แปดใช่ไหมมันก็ชนที่เลขแปด ต่อไปตัวนี้ สองเนี่ยมันออกแปด แปดมันไปหลักร้อยมันชนกันก็จริงแต่มันไปหลักร้อย งวดที่สอง สองบวกหก ได้เลขแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดได้แปดกับเจ็ด นะครับ ออกแปดหกสามอันนี้ไปหลักร้อยเหมือนกัน นะ แปดนี่ไปหลักร้อย แต่ไอ้สูตรเนี่ยมันหลุดนะครับ ทีนี้มาดูนะอันนี้ผมย้อนให้ดูมันหลุดก็จริงนะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เลขเก้า เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับได้เก้ากับแปดโอเคตัวชนคือเลขเก้านะชนคือเลขเก้า อ่า สี่บวกหกเป็นสิบได้เลขศูนย์ สิบนะสิบลบหนึ่งเหลือเก้า ได้ศูนย์กับเก้านะครับอ่าชนเก้า ออกที่ เจ็ดเจ็ดเก้าเลขเก้านะครับ หก บวกหนึ่งได้เลขเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งได้หกได้เจ็ดกับหกอ่ะตัวนี้มันเป็นเลขศูนย์ ออกที่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดไปหลักร้อยนะครับ แปด บวกห้าเท่ากับสิบสามได้เลขสาม สาม ลบหนึ่งเหลือสองได้สามกับสองสูตรนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้สามกับสองออกสามเจ็ดเจ็ดไปหลักร้อยนะมันมันไปที่หลักร้อย ตัวหลังเนี่ยมันมันไปได้ทุก ทุก หลักนะครับไปได้ทุกหลัก แต่เจ้าสูตรแรกเนี่ยส่วนมากตอนหลังมันจะมาที่หลักหน่วยนะครับ นะมาดูงวดนี้นี่ หก นะครับหกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสามได้สี่กับสามอันนี้ก็ได้สี่ใช่ไหมได้สี่กับสามอันนี้สี่ สี่ชนที่เลขสี่ออกที่แปดเก้าสี่นะครับ ได้แปดเก้าสี่ เพราะว่ามันชนเลขสี่เนาะ วันนี้ สามกับเก้าได้สิบสองได้สองกับหนึ่งนะครับ มันจะไปหลักร้อยหรือว่ามันจะมาที่หลักหน่วยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไปได้ทุกหลักเหมือนกัน นะครับแล้วมันก็ยังไม่หลุด สองกับหนึ่ง นะครับสอง หนึ่ง สาม สองหนึ่งสาม โอเค มันเป็นเอาอย่างนี้เนาะเอามาเขียนไว้ที่เดียวกันเลยนะ ได้ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือสองกับหนึ่ง แล้วสูตร วิ่ง สาม แล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวมันเป็นเลขสามอ่ะเห็นไหมมันตัวเลขมันจะเด่นขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับ สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งเขาจะมาหลักหน่วยไหมเพราะว่าสองกับหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ อยู่หลักหน่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่ง สองแล้วก็สาม ไอ้เจ้าหนึ่งสองสาม นะครับก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เลยว่าผมตัดตัดตัวเลขยากหน่อยนะครับงวดนี้ หกสองเป็นแปดเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ตัวชนมันก็ยังเป็นเลขศูนย์อยู่หลักหน่วยนะ ถ้าเอาตามแต้มถ้าเอาตามแต้ม ถ้าศูนย์มามันจะเป็นเจ็ดศูนย์ตัวเดียว นะครับเพราะว่าแต้มเรามีแค่เลขเจ็ดแล้วศูนย์เนี่ยมันเป็นสองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์แล้วก็เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์มันคืออ่า เป็นแต้มเจ็ดนะครับเราถึงแค่แต้มเจ็ดนะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะ อันนี้นะครับให้พี่น้องไปพิจารณาก่อนแล้วมันก็มีอีก อ่าหลายๆสูตรนะครับหลายๆสูตรนะ หรือว่า จะเอาสามไว้หลักหน่วยตัวเดียว นะสามไว้หลักหน่วยตัวเดียวหรือเปล่า นะครับ สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สามตัวเดียวหรือเปล่าวัดใจอย่างนั้นหรือเปล่านะ เอ่อ แล้วก็มันมีอีก ไหนอะ มันมีสูตรหนึ่งนะที่ที่ผมทำคร่าวๆให้ดูแล้วผม โชว์คร่าวๆให้ดูว่ามันเป็นสูตร สามตัวนะครับที่ผม คิดขึ้นมาใหม่ นะของอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะของงวดที่แล้วแต่มันก็ไม่เข้าหรอกมันหลุดนะครับ มันจะเป็นสี่สี่ศูนย์ สี่สี่เก้าอะไรพวกนี้เนี่ย นะ เดี๋ยวจะทำ ตัวแรกเห็นไหมสามเจ็ดเจ็ดมันก็ตรงนะเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ตรงเจ็ดเจ็ดเก้าก็ตรงวันนี้มัน มันเป็นอ่าได้สอง สาม สี่กับสี่กับเก้าแล้วก็เก้ากับศูนย์ แต่ว่าอ่าถ้าเอาสูตรเก่า นะสูตรเก่าที่ผมทำให้แรกๆจริงๆมันจะได้สามกับแปด นะ ได้สามกับแปดอาจจะมาใส่ตัวนี้ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะทำไอ้สูตรพวกนี้ให้ด้วยนะ ตัดซื้อสองตัวเป็นสี่ เก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ นี่ผมคำนวณเละไปแล้วล่ะนะเป็นของเก่านะเดี๋ยวจะ เอาข้อมูลให้มันแน่นๆนะครับ เพื่อว่าจะตัดให้มันเหลือน้อยชุดเนาะเหลือน้อยชุด บางทีการตัดให้เหลือน้อยชุด การตัดมันก็ทำให้เราพลาดนะครับพลาดตัวเลขไปนะ อย่างงวดที่แล้วผมตัดเก้าสี่ออกนะเสียดายมาก อันนี้จาก เนี่ยเห็นไหมใบนี้ใบเดียวนั่นแหละแต่ผมก็คำนวณอะไรหลายๆอย่างอันนี้เป็นตัวเด่นทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย สามแล้วก็มีศูนย์กับห้า อันนี้สี่ห้าเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สองสามสี่ เป็นเด่นบนนะครับแล้วเขาจะเดินอยู่สิบหน่วยที่นี่ว่า เจ้าเลขเก้าเนี่ยนะ มันจะ <coughs> มันจะมาตรงไหนเพราะว่าเลขเก้า เราไม่มีอยู่ในนี้เลย นะแต่ตัวชนนะครับเขาชนเก้าชนเก้า หลายหลายสูตรเหมือนกันนะครับชนห้าอยู่สามสูตรนะหนึ่งสองสามอันนี้ผมเขียนไม่ดีพี่น้องอาจจะ ดูแบบ งงๆหน่อยนะก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลังว่าอ่าไอ้ตัวเนี้ยเด่นแบบนี้นะเด่นแบบนี้นะมันไม่หลุดนะ อะไรประมาณนี้แต่ผมคำนวณออกมาแล้วนะ เพราะว่าผมต้องการตัดให้มันเหลือน้อยชุดนะครับตัดให้เหลือน้อยชุด อันนี้ก็คือภาพรวมใหญ่ๆนะครับเอามาให้ดูก่อน นะ ถ้า พี่น้องดูตลอดพี่น้องก็จะเข้าใจแต่ถ้าเกิดเข้ามาใหม่อุ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด งงเดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่ก็จะว่ากันไปไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถ้าตั้งใจฟังดีๆมันก็อาจจะเข้าใจอยู่ นะ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาเป็นว่าเอาเป็นหน่วยบนตัวเดียวก็แล้วกันนะวิ่งหรือว่าเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก็แล้วกัน วิ่งตัวเดียวหน่วยบน นะให้เลขสามนะครับ สามติดดับติดเด่น อะไรหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกพี่น้องกันด้วยนะ ใครมีสูตรดับสูตรเด่นอะไรนะครับว่าสามหลักหน่วยนี้โอเคไหม นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำ หลักสิบ ตัวเดียวออกมาดิ นะหลักสิบนี่ มันไม่หลุดนะ ทำมายาวๆรู้สึกจะเคยหลุดครั้งหนึ่งนานแล้วล่ะนะ นานแล้วล่ะ เคยหลุดครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือมันก็ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวผมจะ หาหลักสิบตัวเดียวเดินสักสี่ห้างวดแล้วเอามาชนกับ สูตรที่ว่ามันมันได้สามหลักหน่วยตัวเดียวถ้าเกิดงั้นเราก็จะได้ฟันธงไปไปเม็ดเดียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ